สวัสดีครับ วันนี้ก็มา แบ่งปัน วิธีการที่ ในการเติมน้ำมันเกียร์นะครับ คือเหมือนอย่างในคลิปเนี่ย อันนี้ก็คือผมเปลี่ยนตัวเกียร์ PTO ของตัวรถนะครับ ซึ่งมีปัญหาผมก็เลยเปลี่ยน ตัวใหม่ นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งไป เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเริ่มขั้นตอนในการ เติมน้ำมันเกียร์กลับไปให้ได้ ระดับเดิมนะครับผม ก็เหมือนอย่างในคลิปเนี่ย อันนี้ผมกำลังจะ ตรวจเช็คตัว น็อตที่ใช้สำหรับปิด รูเติม น้ำมันเกียร์รูสำหรับตัวถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับว่า อยู่ ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็จะมีน้ำมันเก่าเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะเปิดถ่ายออกมาให้หมดเลย แล้วก็ปิดน็อตขันตัวถ่ายนะครับ ให้แน่นปกติเลย ก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับคราบน้ำมันของเก่า แล้วก็เริ่มใช้สายที่เป็นตัวหัวเติมน้ำมันเกียร์เสียบเข้าไปไว้ที่ตรงตัวเติมด้านบนนะครับที่เกียร์ วิธีการเติมผมก็จะใช้ ถังที่ใช้สำหรับโยกเติมน้ำมันเกียร์ เหมือนอย่างในคลิปนะครับ ก็ ค่อยๆโยกไปครับ มันก็จะ สักพักหนึ่งนะครับ กว่าที่ว่าน้ำมันจะเต็มจะได้ระดับเนี่ย เมื่อน้ำมันเขาได้ระดับ น้ำมันก็จะเริ่มไหลออกจากทางรูเติมด้านบนนะครับ พอได้ลักษณะนี้เราก็ปิดน็อตตัวเติมน้ำมันเกียร์ได้เลยนะครับ ไขด้วยมือก่อนแล้วก็ใช้ประแจ บล็อกขันเข้าไปให้แน่นปกตินะครับ ใช้ผ้าเช็ดนิดหน่อย เราก็มาเริ่มทดสอบกันเลยครับ นี่ก็เป็นตัวเท้าช้างของรถปั้นจันนะครับ ที่ใช้สำหรับยกเสาของการไฟฟ้า ก็ทดลองขึ้นลงเท้าช้างนะครับว่า สามารถทำงานปกติไหม มีเสียงดังผิดปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ก็กำลังใช้ตาดู หูก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะ ส่งรถแล้วครับผม นำรถไปจอดไว้ใน ที่จอด ให้ผู้ใช้งานเรียบร้อยนะครับ พอดีช่วงนี้โล่งหน่อยนะครับก็ นี่นะครับช่องจอดรถของเรา ก็นำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแบบนี้แหละครับ เอารถมาจอดไว้ตามในตำแหน่งที่จอดของรถแต่ละคัน นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผมส่งงานยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม